ครับผมสำหรับการใช้งาน Microsoft Excel ในการคำนวณพื้นฐานนะครับผม ซึ่งในที่นี้เราจะทำการ ตารางบัญชีรายรับรายจ่ายค่าใช้จ่ายประจำวันนะครับ ซึ่งการทำรายการรายรับรายจ่ายนี่เราก็จะใช้ นำตัวเลขเงินที่ได้รับมาหรือจ่ายไปนำมาบวกลบคูณหารกันเพื่อหาผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับผม ซึ่งในการหาผลลัพธ์นั้นก็จะมีการใช้เครื่องมือพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ซึ่งใน Microsoft Excel นี้ก็จะมี 1 ครับ เครื่องหมายบวกครับ จะใช้ในการบวกเลข 2 เครื่องหมายลบ ก็จะใช้ในการลบเลข 3 เครื่องหมายคูณครับ จะใช้เป็นเครื่องหมายดอกจันนะครับ ใช้ในการคูณ 4 เครื่องหมายหาร การหารนี่ก็ใช้เครื่องหมายทับนะครับ ใช้ในการหาร 5 ก็จะเป็น เครื่องหมายยกกำลังนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับ ซึ่ง เครื่องหมายเท่ากับนี้เราจะใช้ในการนำหน้าฟังก์ชันที่เราจะคำนวณนะครับ เป็นตัวที่ใช้แสดงผลลัพธ์ ของเราเลยก็ว่าได้นะครับ